チャラへちゃら何が起きても気分はヘロヘロかチャラへちゃら。
โย สวัสดีครับ Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe เราอยู่กับผมลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นั้นก็จะเป็นการรีวิวสกิลแล้วก็แนะนำแนวทางในการ build mod สไตล์ลุงแมว ของ Warframe ที่ได้รับการโหวตจากเรา Tenno ในกลุ่ม Warframe Thailand Social Group ให้เป็นอันดับหนึ่งในรอบนี้จากโพลล่าสุดของลุงแมว ใน keyword ที่มีชื่อว่าข้าวหลามหนองมน อ้าว อึ้งกันเลย งงกันละสิว่ามันคืออะไร โอเคครับ เดี๋ยวลุงแมวจะอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ก็คือว่าข้าวหลามหนองมนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นบ้องๆใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับบ้องเสพกัน เอ้ยไม่ใช่ คล้ายๆกับบ้องไม้พอง ซึ่งในเกม Warframe เนี่ยมันก็มี Warframe อยู่ตัวหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากซุนหงอคงเทพเจ้าลิงในนิยายเรื่องไซอิ๋วของประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยจะมีอาวุธประจำกายเป็นไม้พองกายสิทธิ์ และ Warframe ตัวนั้นก็คงจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากพี่ลิงจักจัก Wukong ของเรานั่นเอง ซึ่งสกิลของ Wukong นั้นจะเหมือนกับซุนหงอคงมากแค่ไหน ตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับผม สกิลทั้งหมดของ Wukong นั้น จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับทักษะของซุนหงอคง จากนิยายเรื่องไซอิ๋วซึ่งจะประกอบไปด้วยสกิล Passive Tenacity เป็นความสามารถติดตัวที่จะช่วยทำให้ Wukong สามารถยืดระยะเวลาของ melee combo counter พื้นฐาน ออกไปได้นานขึ้นกว่า Warframe ตัวอื่นทั่วไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สกิลที่ หนึ่ง Iron Jab เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Wukong จะทำการเสกไม้พลองกายสิทธิ์ทิ่มออกไปใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าในระยะทางของสกิล และจะสร้างความเสียหายแบบ Impact จำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัวที่โดนสกิลดังกล่าวเข้าไป นอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูตัวดังกล่าวกระเด็นออกไปหรือติดสถานะน็อกดาวน์อีกด้วย โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Iron Jab นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อการสร้างความเสียหายของสกิล นอกจากนี้ mod อาวุธโจมตีระยะประชิดบางใบ ก็ยังส่งผลต่อความรุนแรงของสกิลอีกด้วยเช่นกัน และค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างในการกระแทกของสกิล สกิลที่ สอง Defy เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Wukong จะทำการเดินพลังลมปราณเพื่อทำให้ตัวเองรอดพ้นจากการโจมตีที่ทำให้เขาถึงตาย โดยที่เขาจะทำการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวเองกลับคืนมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่ Wukong กำลังเปิดใช้งานสกิลดังกล่าวอยู่นั้น เขาจะสูญเสียค่า energy ลงเรื่อยๆเป็นจำนวนหนึ่งในทุกๆวินาที และจะสูญเสียค่า energy ลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากสกิลดังกล่าวทำงาน นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ควรระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือ ในทุกๆ ครั้งที่สกิล Defy ทำงานอย่างต่อเนื่อง ค่าพลังชีวิตที่ถูกฟื้นฟูกลับคืนมานั้น จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแทบจะไม่เห็นผลอะไรเลย แต่เราก็สามารถที่จะทำการรีเซ็ตให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ด้วยการกดปิดและเปิดการใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Deep Fly นั้นได้แก่ ค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการเป็นอมตะ และส่งผลต่ออัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิล สกิลที่ สาม Cloud Walker เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Wukong จะทำการซ่อนตัวเองเข้าไปในกลีบเมฆเพื่อหลบหลีกจากการตรวจจับของศัตรูในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่สกิลดังกล่าวกำลังทำงานอยู่นั้น Wukong จะสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ สามร้อยหกสิบ องศา แต่จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงกว่าปกติ และจะไม่สามารถทำการโจมตีใดๆได้เลยทั้งสิ้น โดยที่ Wukong จะสูญเสียค่า Energy ลงไปจำนวนหนึ่ง เมื่อทำการเคลื่อนที่ไปได้ในระยะทางหนึ่ง และเมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง ในระหว่างที่สกิลกำลังทำงานอยู่ ก็จะเป็นการยกเลิกสกิล และ Wukong ก็จะโผล่ออกมาทำการ stun ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะรัศมีรอบๆตัวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Cloud Walker นั้นได้แก่ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีในการ stun ศัตรู และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ สี่ Primal Fury เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Wukong จะทำการเรียกไม้พลองกายสิทธิ์อาวุธคู่กายของเขาออกมา เพื่อใช้ต่อสู้ฟาดฟันกับศัตรู โดยทุกๆ ครั้งที่ Wukong ใช้ไม้พลองกายสิทธิ์โจมตีใส่ศัตรู ไม้พลองดังกล่าวก็จะมีขนาดความยาวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และจะหดกลับมาเล็กลงเหมือนเดิม หากไม่ได้ทำการโจมตีใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่ Wukong กำลังเปิดใช้งานสกิล Primal Fury อยู่นั้น เขาจะสูญเสียค่า Energy ลงเรื่อยๆเป็นจำนวนหนึ่งในทุกๆ วินาที และหากกดใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง ก็จะเป็นการยกเลิกสกิล โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Primal Fury นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อค่าพลังโจมตีของไม้พลองกายสิทธิ์ นอกจากนี้ ตัวคูณค่าความเสียหายจาก Melee Combo Counter และ mod ที่อยู่ในอาวุธโจมตีระยะประชิดบางใบ ก็ยังส่งผลต่อพลังโจมตี และความสามารถอื่นๆของไม้พลองกายสิทธิ์ด้วยเช่นกัน ค่า Power Range จะส่งผลต่อโบนัสการเพิ่มขนาดความยาวของไม้พลองกายสิทธิ์ต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง และค่า Power Duration จะส่งผลต่ออัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิล และแล้วก็มาถึงกันในส่วนของวิธีการ build mod ของพี่ลิงจักจัก Wukong สไตล์ลุงแมวกันแล้วนะครับ โดยลุงแมวขอตั้งชื่อ build นี้ว่า บ้องตะลุยอวกาศ ซึ่งจะเน้นไปที่การใช้งานสกิล Primal Fury เป็นหลัก โดยมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับผม เริ่มจากที่ช่องออร่านะครับ ลุงแมวเลือกใส่เป็น Steel Charge เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีระยะประชิดให้แก่บ้องข้าวหลามของเรานั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มกันในส่วนของ Power Strength ก่อนเลย เพื่อเพิ่มความรุนแรงอีกเช่นกัน โดยใส่เป็น Intensify Transcend Fortitude แล้วก็ Power Drift นะครับ จากนั้นเราก็จะมาลดอัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิลด้วยการใส่เป็น mod ที่ช่วยเพิ่มค่า Efficiency นั่นก็คือ mod Streamline และ Fleeting Expertise ที่ rank สี่ทั้งคู่นั่นเอง ตามมาด้วย mod Narrow Mind นะครับ เพื่อชดเชยค่า Power Duration ที่สูญเสียไปจาก mod อื่นๆ และถึงแม้ว่า mod ใบนี้เนี่ยมันจะไปลดค่า Power Range ลงจำนวนหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า build นี้ของเราเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆจากค่า Power Range เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น mod Vitality นะครับ เพื่อเพิ่มค่าพลังชีวิตให้แก่ Wukong จำนวนหนึ่งจะได้ทนมือทนตีนมากขึ้นนั่นเอง และอีกหนึ่งใบที่ใช้คู่กันกับ mod Vitality ซึ่งจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ mod Rage ซึ่งจะทำให้เวลาที่เราโดนโจมตีเข้าไปที่พลังชีวิตแล้วเนี่ย มันจะไปช่วยเพิ่มค่า Energy ให้เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งก็จะสามารถทำ combo กับสกิลของ Wukong อย่าง Defy ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และใบสุดท้ายก็คือ mod Augment เสริมของสกิล Primal Fury ที่มีชื่อว่า Primal Rage ซึ่งจะช่วยทำให้ทุกๆ ครั้งที่เราสามารถใช้บ้องข้าวหลามของเราฆ่าศัตรูได้ เราจะได้รับ buff เพิ่มค่า Critical Chance จำนวนหนึ่งติดตัวมาด้วย โดยจะสามารถสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเปอร์เซ็นต์ดังกล่าวเนี่ยก็จะค่อยๆลดไปลงไปเรื่อยๆในทุกๆวินาที เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ buff ดังกล่าวคงอยู่กับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนานๆเนี่ยเราก็จะต้องทำการฆ่าศัตรูอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเอง และในส่วนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการ build mod ในอาวุธโจมตีระยะประชิด เพื่อที่จะไปช่วยเพิ่มพลังโจมตีและก็ความสามารถให้แก่บ้องข้าวหลามของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เป็นอาวุธอะไรไปก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันหมดเนื่องจากว่า skill Primal Fury เนี่ยจะดึงแค่ความสามารถเสริมจาก mod อาวุธเท่านั้นนะครับ ไม่ได้นับที่ค่า status พื้นฐานของอาวุธเลย โดยวิธีการใส่ mod ในอาวุธโจมตีระยะประชิดของลุงแมวมีดังนี้ครับผม เริ่มกันที่ mod Prime Pressure Point บวกกับ Spoil Strike นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีโดยรวมของบ้องข้าวหลามของเรา ตามมาด้วย mod Prime Fury แล้วก็ Berserker นะครับ เพื่อเร่งความไวในการโจมตี ต่อมาก็ Organ Shatter เพื่อเพิ่มค่า Critical Damage แต่พอถึงตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ลุงแมวทำไมไม่ใส่ mod เพิ่ม Critical Chance ด้วยล่ะลุงแมว เหตุผลนะครับก็คือด้วยค่า Critical Chance พื้นฐานของ Primal Fury เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้ว และอีกอย่างเราก็มี mod อย่าง Primal Rage นะครับที่จะช่วยเพิ่มค่า Critical Chance อย่างมหาศาลอยู่แล้ว ดังนั้นลุงแมวเลยคิดว่าเราจึงควรที่จะ save mod slot นะครับเอาไว้ไปใส่อย่างอื่นแทนน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะ จากนั้นต่อมาก็คือ mod ธาตุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองใบนะครับ เช่นเดิมเลยก็คือผสมธาตุตามศัตรูที่เราจะต้องไปเจอนะครับ เพื่อให้มันชนะทางกันจะได้ทำ damage ได้รุนแรงขึ้น และ mod ใบสุดท้ายที่ลุงแมวคิดว่าค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับลุงแมวอย่างมากเลยนั่นก็คือ mod Prime Reach ซึ่ง mod ใบนี้เนี่ยมันจะไปช่วยทำให้ระยะที่สั้นที่สุดของบ้องข้าวหลามของเราสูงขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือ พอเวลาที่เรากดใช้สกิล Primal Fury ปุ๊บเนี่ยความระยะความยาวของบ้องข้าวหลามเนี่ยมันจะยาวขึ้นมาในระดับหนึ่งทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องไปไล่โจมตีศัตรูเพื่อเพิ่มระยะความยาวให้เสียเวลา แล้วพอเวลาที่ไอ้บ้องข้าวหลามมันทนลงแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาอยู่ในระยะที่ไม่สั้นจนเกินไปอีกด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Wukong Build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ แค่กดใช้งานสกิล Primal Fury เพื่อเรียกบ้องข้าวหลามหนองมนออกมานะครับ แล้วก็ไปเตรียมสมุนไพรกับไฟแช็กเฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็เอาไปไล่ทุบศัตรูที่มาขวางทางเราแค่นั้นเองครับผม รับรองได้ว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ได้ถึกอะไรมากมายจริงๆเนี่ย โดนสกิลนิดเดียวก็ร่วงหมดแล้ว แล้วก็ให้เราเนี่ยพยายามฆ่าศัตรูแล้วก็ทำ combo อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ความยาวของบ้องข้าวหลามกับ buff Critical Chance จาก Mod Primal Rage เนี่ยจะได้อยู่กับเราไปเรื่อยๆ ส่วนสกิลอื่นๆที่จะใช้ควบคู่กันไปด้วยก็จะมีสกิล Deep Fire นะครับ ซึ่งจะช่วยปกป้องชีวิตของเราในบางจังหวะที่พลาดไปโดนศัตรูโจมตีทำให้ถึงตาย แต่สำหรับสกิลนี้เนี่ยลุงแมวขอแนะนำนะครับว่าให้เปิดใช้เวลาไปลุยด่านโหดๆจริงๆเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเป็นด่านที่ศัตรูทั่วๆไปก็ไม่ได้โจมตีอะไรเราแรงมากมายอยู่แล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องไปเปิดใช้งานมันเลย เพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองค่า energy ต่อวินาทีโดยใช่เหตุนะครับ แถมผลจากการลดพลังชีวิตและเพิ่มค่า energy จาก mod Rage เนี่ยก็ยังไม่ทำงานอีกด้วย ส่วนสกิลที่เหลืออยู่อย่าง Cloud Walker หรือว่า Ion Jab เนี่ย โอ้ยแทบไม่ได้มีความจำเป็นเลย ถ้าสารภาพกันตรงๆก็คือลุงแมวแทบจะไม่ได้ไปยุ่งกับสองสกิลนี้เลย เพราะอย่างสกิล Ion Jab เนี่ย แค่เรื่องความแรงก็สู้บ้องข้าวหลามทุบเฉยๆยังไม่ค่อยจะได้เลย เรื่องอื่นนี่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ แล้วก็สกิล Cloud Walker เนี่ย จริงๆแล้วเราก็มีสกิลอย่าง Deep Fire นะครับที่ช่วยปกป้องเราเวลาคับขันอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลืองค่า energy นะครับเพื่อกดสกิลนี้หลบศัตรูให้มันเสียเวลาเลย ยกเว้นแต่ว่าเราเป็น Tenno สายอินดี้นะครับอยากจะเดินขึ้นบนฟ้า หรือว่าเหาะเหินเดินอากาศอะไรก็เอาตามที่ Tenno แต่ละคนสบายใจกันได้เลยครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ลุงแมวอยากจะแนะนำ Tenno ทุกท่านนะครับนั่นก็คือให้ใส่ Arcane Enchantment ที่มีชื่อว่า Arcane Strike นะครับลงไปในหมวกหรือว่าผ้าคลุมด้วย ซึ่งไอ้เจ้า Arcane ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เวลาที่เราโจมตีใส่ศัตรูแล้ว มีโอกาสที่เราจะได้รับ buff เพิ่มความไวในการโจมตี ด้วยอาวุธเราโจมตีระยะประชิดเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีด้วยกัน ซึ่งก็จะช่วยทำให้การสร้างความเสียหายต่อวินาทีเพิ่มขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ แถมราคาทั้งเซตของ Arcane ตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่สูงจนเกินไปอีกด้วย และสำหรับคนที่ผ่าน quest The Second Dream มาแล้วนะครับ และได้ทำการเก็บเลเวล Up Skill Deadly Intent แล้วก็ Shadow Step ของ Focus ฝั่งนฤมลจนเต็มเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเอามาใช้ควบคู่ไปกับสกิล Primal Fury ได้อีกด้วยเช่นกัน ซึ่งพอเวลาที่เรากดเรียกใช้งานสกิล Focus ไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับ buff ค่า Critical Chance เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้เวลาที่เราโจมตีศัตรูติด Critical ด้วยบ้องข้าวหลามเนี่ย เราก็จะสามารถหายตัวได้นานถึง สิบ วินาทีตลอดทั้งเกมอีกด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถโจมตีศัตรูติด Critical ได้ตลอดเวลาโดยไม่ทิ้งช่วงห่างกันเกิน สิบ วินาที เราก็จะสามารถหายตัวได้ตลอดเวลานั่นเอง และตัวของ Wukong เองเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องของการโจมตีแบบ Critical อยู่แล้ว จึงเรียกได้ว่า combo นี้เนี่ยทำให้ Wukong แม่งโคตรตะลาโกงชิบหายไวป่วงเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Tenno ทุกท่าน bye เมียว